เวอร์แพนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่ 5นะครับบ้านเพกาตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับขอโอ้กำเมืองนะครับผมเจ้าของสวนนั้นนะครับในอดีตนั้นท่านมาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลา 50 กว่าปีท่านน้ำเสียงอย่างนี้อู้กำเมืองแบบนี้ท่านมาจากอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ทางการเกษตรต่างๆแล้วท่านก็ได้มาตกหลุมรักกับสาวจันทบุรีที่อำเภอขลุงท่านบอกว่าท่านตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านด้วยทุเรียนแล้วท่านก็บอกว่า50 กว่าปีนี้ถือว่าเป็นผู้ชำนาญการเชี่ยวชาญด้านทุเรียนท่านบอกว่าขนาดเนี้ยสวนใหม่ของท่านเนี่ยเป็นสวนทุเรียนสาวอายุ 4 ปีนะครับมี 400 กว่าต้นแล้วท่านบอกว่าโอ้โหเรื่องของการเกษตรด้านทุเรียนมาเนี่ยนะครับรู้ทุกอย่างรู้ถึงต้นว่ามันเป็นยังไงเวลานี้ฝนจะตกแดดจะออกเป็นจะได้นะครับแล้วปีนี้ท่านบอกว่าโอ้โห400 กว่าต้นอายุทุเรียนสาวของท่านเนี่ย4 ปีเนี่ยท่านบอกว่าจะไว้สักประมาณสักต้นละ 20 ผลนะครับขนาดสาวๆอย่างเนี้ยทุเรียนสอนเป็นอย่างไรมาพบกับนะครับไอ้พัดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่สวัสดีครับไอ้พัดครับผมนี่
นี่ครับ
แนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ
พัดศรีมาครับ
สั้นๆไอ้พัดครับตอนนั้นน่ะผมขอเท้าความนิดนึงเป็นจะได้ถึงมาอยู่ที่จันทบุรีนี่จะไรครับ
ครับผม ก็มาซ่อมรถมอไซค์ครับ
มีความรู้ด้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับผม
และจากนั้นมันเป็นจะได้ต่อเล่าเพิ่มเติมให้ผมฟังสักหน่อยเถอะ
ก็บ่อไร่มันเลิกกิจการพลอยหมด
พลอยอ๋อมาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้กับกลุ่มค้าพลอย
ครับผม
ครับผม
พลอยหมดผมก็ต้องหนีมาอยู่นี่
หนีมาอยู่ที่นี่
ครับ
หนีมาซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่นี่
ตกพรมครับ
ตกผมนี่แหละครับ
ครับผม
แล้วไปเจอกันจะได้ครับกับแฟนสาวอะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็มาเจอกัน
เลยเลิกซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับผม
มาทำทุเรียน
ทำทุเรียน
ตอนนั้นความรู้ด้านทุเรียนเขาเป็นอะไรครับ
ไม่มีเลย
แล้วศึกษาจะได้
ก็ศึกษาตามเพื่อนเพื่อนฝูงๆบ้าง
ถามเขาเอา
ถามเขาเอาเพราะว่าเขาทำมาก่อนเรา
พ่อตาชอบใจเราตรงไหน
พ่อตาแม่ยายเขาชอบผมขยัน
ขยันอย่างเดียว
ขยันอย่างเดียว
ไม่มีความรู้ไม่เป็นไร
ไม่มีความรู้ไม่เป็นไร
แต่ขอขยัน
ขยัน
ได้ความขยันมา
ครับผม
ลุกดอยเต่ามาก็โอ้โหมาอยู่เพเลยนะครับ
ครับผม
เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยว่าตรงนี้ครับไอ้พัดครับไอ้พัดมาซื้อที่ดินตรงนี้นี่มันกี่ไร่กันครับเนี่ย
20 ไร่ครับ
20 ไร่ปลูกทุเรียนอายุกี่ปีครับ
4 ปีครับ
4 ปีนะ
ครับผม
แล้วก็4 ปีเนี่ยขณะนี้ถือว่าฮ้องว่าทุเรียนสาวได้หรอครับ
ครับผม
อายุ4 ปี
4 ปี
มีกี่ต้นครับเนี่ย
400
400 ต้นนะ
ครับผม
400 ต้นนี่เอา ได้มีการทำจะใดกับการที่ว่าดูแลรักษาตั้งแต่เริ่มต้นมาครับกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
คู่หูก็พ่นตลอดครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ไปติดใจอย่างกับคู่หูครับ
มันไม่ต้องเรื่องเยอะ
ใช้ชุดนี้ชุดเดียว
ครับผม
ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แต่ปลูกแรกเลย
ตอนปลูกครั้งแรกนั้นเราใช้วิธีการพ่นจะใดครับ
ก็เอาใส่ถังสะพาย
ถังสะพายเลย
ครับผม
อ๋อพ่นใกล้ชิดเลยเพราะมันต้นน้อยอยู่เนาะ
ใกล้ชิด ชอบ
แล้วก็พ่นกี่ครั้งต่อวันจะได้ครับ
ก็ละ10 วัน
10 วันครั้ง
กี่วันครั้ง
10 วันครั้งไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆพอมันโตปั๊บเราก็เปลี่ยนเป็นพ่นสาย
พ่นสาย
พ่นยา
ตอนที่มันโตนั้นตอนอายุกี่ปีครับที่เราเริ่มใช้สายอะ
สายก็2 ปีก็ใช้แล้ว
2 ปี
ครับใช้แล้วสาย
อ๋อแปลว่าตอนเล็กๆนี่เราใช้ถังพ่น
ทางพ่นเพราะว่าแรงงานเราไม่พอเราต้องใช้แทงอย่างนั้นแหละ
ก็เรียกว่าต้องทำทุกวันเลย
ครับเพราะว่าซื้อมา 3-4 ถังสะพายถังพ่น
สะพาย พ่นโอ้โหก็ถือว่าเรามีความตั้งใจขยันขันแข็งจริงๆนะครับเนาะแล้วพอหลังจากที่พอปีที่2ก็เริ่มใช้ระดับที่เรียกว่าสายยาง
ครับ ครับสายพ่นยาแล้ว
ครับมีปัญหาอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องโรคเรื่องอย่างครับมาเกี่ยวข้องก่อน
โรคก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่ายาเราก็ต้องถึงหน่อยหนึ่ง
อ๋อก็ต้องมียาอย่างอื่นผสมด้วย
นะครับ
เราผสมยากับคู่หูไปเลยหรือว่า
ยาผสมกับคู่หูไปเลย
อ๋อผสมกับคู่หูไปเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มันมีปัญหาเรื่องของอย่างอื่นเพิ่มเติมครับเช่นว่าใบของมันดีขึ้นกว่าเก่าอย่างไรครับ
ดีบอยดีตลอดอ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าโอเคกว่าครับ
ใช้ได้โอเค
ในสายตาของเราแล้ว
ครับผม
พอเข้าปีที่3เหตุอะไรอย่างถึงต้องไว้ปีนี้เป็นสอนเป็นครั้งแรกครับ
ก็อายุไม่ได้ผมไม่อยากเอาหรอก
อ๋อตอน3 ปีไม่เอา
3 ปีไม่เอาหรอก
ทั้งที่มันได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่า
ต้นได้ใบได้
แต่แท้ที่จริงนะที่จะได้เต็มๆนะมันต้อง5 6 7 8
ทำไมปีนี้ถึงเอา4 ปีล่ะครับ
อันนี้4 ปีก็เพราะเอาขาดทุนไปหน่อยก่อน
การลงทุน4 ปีนี้มันไม่ได้อะไรตอบแทนใช่ไหมครับ
ครับผม
ถือว่าเอาเงินเก่ามาลงทุน
ครับผม
ไอ้เงินเก็บเก่านั่นนะ
ครับ
ดังนั้นเราก็ขอว่าเอาแล้ววะตัดใจว่า4 ปีก็เอาแล้ว
เอาแล้ว
ปีนี้เราเอาครั้งแรกเนี่ยเราหัวใจของเราคิดว่า ไอ้5-6 ปีน่ะมันจะดีกว่าแต่เมื่อเอา4 ปีนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกไม่มีปัญหา4 ปีเนี่ยแต่ว่ามันต้องเอาไว้ผลดกหน่อยนึงกลัวมันเป็นอย่างขี้
อ๋
<laughs> เรียนเล็กเรียนสาวนะ
อตอนนี้ถือว่าดอกออกดีไหมครับ
<laughs> ดีครับดอกก่อนนี้เนี่ยมันแบบดอกใหญ่
ทุเรียนสาวออกขนาดนี้
โอเค
โอเคเลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นเหตุปัจจัยจากคู่หูมหัศจรรย์ช่วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกที่เขาต้องแต่งดอกด้วย
ครับ
แต่พี่พัฒน์บอกไม่แต่งเพราะ
แต่งนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่งเฉพาะตรงไหนครับมันครับ
ครับ ปลายมัน
ซึ่งมันก็ไม่ควรจะออกอยู่แล้วตรงปลายเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เรากลัวคือเรื่องไอ้เข้ไอ้โบ้ถูกไหมครับทุเรียนสาวอย่างนี้เข้โบ้จะมาก็เลยไว้ครบเลย
ครับครับ ไว้ให้ครบ
เยอะเลย
ครับ
400 ต้นนี้ออกสักกี่ต้นครับที่ออก
ออกเต็มเต็มคงจะ200 กว่านะ
200 ต้นเนี่ยแล้วพี่พัฒน์จะไว้ต้นละสักกี่ผลกี่ลูกกันครับ
มันแล้วแต่นี่มัน ถ้าต้องดูใบมันก่อนนะดูใบดีมันไม่มีปัญหาแล้วมันก็ไว้เยอะได้เราก็ค่อยแต่งเอาต้นสาวนะไปแต่งปดพลาดมันก็ไม่ได้
อ๋อ เพราะแต่งพรวดพลาดก็คือหมายความว่ามันจะเป็นโบ้เป็นเข้อีก
ครับ
มันน้อยเกินไป
ครับ
มันก็เสียหายในระดับที่เก็บมา
ครับแล้วต้องก็คีบเอา
อ๋อต้องคอยมาคีบตัดทีละหน่อยละหน่อยนะครับ
ครับครับไอ้ลูกไม่สวยก็เอาออก
มาแต่งตอนลูกอีกทีหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่พี่พัฒน์เห็นเนี่ยผมอยากถามใน400ต้นเนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลปกติและทั่วไปเนี่ยกับเมื่อก่อนที่เราเป็นหนุ่มๆกับปัจจุบันที่เราใช้คู่หูมหัศจรรย์มาโดยตลอดเนี่ยโดยเฉพาะนวัตกรรมใหม่เนี่ยต้นทุนมันถูกกว่ากันเยอะไหมครับ
ถูกเยอะ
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 สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากคนอื่นเขาทั่วไปเนี่ยถ้าเขาใช้แบบของเขาแบบเดิมอ่ะเขาใช้กลุ่มเคมีอะไรก็แล้วแต่ของเราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันลดมาเยอะกว่าเขายังไงบ้างครับ
ลดมาเลยละ 10% ละมั้ง
โอ้เหรอฮะ
ครับผม
ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยแล้ว
สำหรับ400ต้นแล้วลดไป 70% เนี่ย
เพราะว่า ถ้า ไปซื้อของไอ้ที่ร้านบริษัทอีกบริษัทหนึ่งมันก็โอ้โหเยอะหมดหลายแสน
เหรอครับ
ครับ
ของเรานี่เอาถ้าเขาบอกหลายแสนของเรากี่หมื่นกัน
ก็นี่ผมลงแต่ปีชุดแรกๆผมลงแสนกว่าแต่มาถึงบัดนี้ยังเหลืออยู่นะ
อ๋อเหรอครับ
เอาแล้วก็ผมมาอุดหนุนไอ้นี้ใหม่อีก 20,000 กว่าบาท
โอ้โหก็ถือว่าพี่พัฒน์รู้ต้นทุนรู้ปัจจัยที่จะได้รับในวันข้างหน้า
ครับผม
ถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เรามองไว้ว่าถ้าเราไว้200ต้นไว้สักกี่ลูกต่อต้นนะเมื่อกี้
20-30ก็พอละ
20-30 ลูกก็โอ้โห
แล้วแต่ลูกแล้วแต่ต้นมัน
ก็ดูที่ต้นด้วย
ครับ
ดูที่ใบด้วย
ครับ
ดูความสมบูรณ์เขาด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ไม่ทำให้ต้นเขาโทรมเกินไป
ครับ
หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วอันนี้พี่พัฒน์มีอะไรอยากจะบอกพี่น้องทั่วไปว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันลดต้นทุนด้วยแล้วก็ไม่ว่าใครก็ตามทีนะครับสามารถเป็นผู้ชำนาญการได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่พัฒน์จากเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็หันมาทำสวน อยากจะบอกเขาเรื่องคู่หูมหัศจรรย์อย่างไรกับพี่น้องทั่วประเทศครับเชิญครับพี่พัฒน์
ก็คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันก็ใช้ดีไม่มีปัญหากับใบทุเรียนกับโรคต่างๆพอใช้ได้ครับผมละลีก็ใช้ได้ดีครับตอนตัดทุเรียนก็เขารู้ว่าผมตัดทุเรียนเนี่ยเขาก็รู้กันทุกคนเนี่ย
อ๋อผมถามนิดนึงตอนที่เขามาตัดเขาพูดยังไงกับทุเรียนของพี่พัฒน์ตั้งแต่ทั้งตกพรมทั้งที่
ก็น้ำมันเขียว
น้ำเขียวดี
น้ำเขียว
แล้วอะไรอีกครับที่เป็น
น้ำเขียวทงสวย
ทรงสวย
ครับผม
ได้รูปทรงน้ำหนัก
น้ำหนักก็ดี
เนื้อ
เนื้อก็ดี
แป้ง
แป้งดีนะ
ดี
เพราะว่ามีขาประจำตัดทุกปีครับ
ทุกปี
ครับ
นี่ก็ถือว่าการันตีด้วยผลิตภัณฑ์ที่
ครับผม
คู่หูมหัศจรรย์นะครับดังนั้นเราต้องมาติดตามผลครับว่าสิ่งที่พี่พัฒน์นะครับที่ได้บอกพี่น้องเกษตรกรไปว่าพี่พัฒน์นั้นนะครับจากคนดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไกลมาอย่างที่จันทบุรี แล้วก็มาเริ่มต้นใช้ชีวิตกับทุเรียนมาโดยตลอด เป็นผู้ที่รังสรรค์ทุเรียนให้กับคนในจังหวัดจันทบุรี ได้เข้าใจกระบวนการทางการผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ โดยใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับ ใช้กับทุกอย่างของทุเรียนของพี่พัฒน์ก็ถือว่าเราจะมาดูกันว่าพี่พัฒน์บอกไว้ว่าต้นละ 20 ผลต่อต้นนะครับและสำคัญพี่พัฒน์บอกว่ามันจะมีหนามเขียวมีแป้งอะไรตรงตามขนาดนั้น เราจะมาติดตามอีกคราวหน้า วันนี้ครับเราถือว่ามีโอกาสดีที่มาเจอกับพี่พัฒน์ที่ผ่านโลกมาจากความสวยสดงดงามนะครับทางการทำเรื่องทุเรียนมาโดยเฉพาะ วันนี้เราลาไปก่อน โอกาสหน้าจะมาดูพี่พัฒน์ว่าทำแล้วตามที่พูดหรือไม่ วันนี้ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
ท่าน ใหม่
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ไป ผลทันใจ
ลดต้นทุน
ทบ
เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน
ผลผลิต มีสันพิษ
เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน
ต้นผลกำไร เกษตรกรไทย ยืน
ยั่งยืน